สูตรทำเอ็นไก่ทอดอร่อยๆค่ะ ส่วนผสมที่ต้องเตรียมค่ะ ก่อนอื่นเตรียมเอ็นไก่นะคะ ห้าร้อย กรัมค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ซอสน้ำมันหอย หนึ่ง ช้อนชา ผงปรุงรสรสไก่ ครึ่งช้อนชาค่ะ พริกไทยขาวป่นเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา เตรียมแป้งทอดกรอบ ยี่สิบห้า กรัม แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบห้า กรัม เตรียมงาขาว หนึ่ง ช้อนชาค่ะ และเตรียมน้ำมันสำหรับทอด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร เมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มลงมือทำเอ็นไก่ทอดอร่อยๆกันค่ะ หนึ่ง ยกหม้อน้ำขึ้นตั้งเตาค่ะ กะว่าใส่น้ำให้ท่วมเอ็นไก่ค่ะ จนน้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วให้เอาเอ็นไก่ลงไปลวก แต่ไม่ต้องลวกนานนะคะ พอเอ็นไก่สะดุ้งน้ำแล้วให้รีบตักเอ็นไก่ลงไปนอกกับน้ำเย็นจัดค่ะ วิธีนี้จะทำให้เอ็นไก่ของเรารัดตัวออกมาสวยงามค่ะ เรามาดูขั้นตอนที่สองกันค่ะ หมักเอ็นไก่กับซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสไก่ ซอสน้ำมันหอย พริกไทยป่น และงาขาว หมักไก่นานประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ขั้นตอนที่สาม เรามาดูในส่วนผสมแป้งกันค่ะ คือผสมแป้งทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้า กับน้ำเย็นจัด ค่อยๆใส่น้ำลงไปค่ะ และคน พอแป้งของเราข้นๆ ให้รีบหยุดค่ะ ขั้นตอนที่สี่คือใส่เอ็นไก่ลงไปในส่วนผสมแป้ง คลุกเคล้าให้เข้ากันจนกระทั่งแป้งเคลือบไก่ให้ทั่วค่ะ ขั้นตอนที่ห้า เทน้ำมันใส่กระทะและรอจนกระทะร้อนจัดค่ะ แล้วเอาเอ็นไก่ที่คลุกแป้งแล้วใส่ลงไปในกระทะ ทอดให้สุกเหลืองทั้งสองด้านค่ะ เมื่อเอ็นไก่สุกแล้วและมีสีเหลืองสวยถูกใจแล้วให้ตักเอ็นไก่ออกมาค่ะ เอาวางในตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะคะหก เอาเอ็นไก่มาจัดวางใส่จานให้สวยงามค่ะ ถ้ามีผักชีก็เอาโรยหน้าด้วยนะคะ เสิร์ฟเมนูนี้กับซอสพริกอร่อยมากๆค่ะ